1วิธีเอาชนะโชคชะตาจากหนังสือ 30 วิธีเอาชนะโชคชะตาของอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษี กฎข้อที่ 16 เพิ่มโอกาสโดยการเอาประโยชน์ให้มากที่สุดจากสถานการณ์ปัจจุบัน วงเล็บที่ไม่ดีนัก โอกาสนั้นไม่ใช่เกิดบ้างไม่เกิดบ้างหรือเกิดตามความบังเอิญ โอกาสนั้นมีอยู่ทั่วๆไปแต่เราจะเห็นมันหรือเปล่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าใจเราปิดแคบหรือมีวิสัยทัศน์ที่แคบๆ ก็จะไม่เห็นโอกาสนั้น คนที่โชคดีจะเป็นคนที่มองเห็นโอกาสในสถานการณ์ที่คนทั่วไปคิดว่าไม่ดีนัก และสามารถทำประโยชน์จากทุกสถานการณ์ ในขณะที่คนทั่วไปก็ได้แต่บ่นว่าสถานการณ์ไม่เป็นใจ คนที่มีนิสัยเป็นคนวิตกกังวล หรือเป็นคนคิดทางลบ จะมีการมองโลกที่แคบ และพลาดโอกาสที่อยู่รอบๆตัว เพราะเขาเข้ามาในสถานการณ์อย่างหนึ่ง โดยคาดหวังว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะเกิดขึ้น แต่เมื่อมันไม่เกิดก็ผิดหวังและไม่ทำอะไรต่อ ส่วนคนที่โชคดี ถ้าสถานการณ์ไม่เหมือนกับที่เขาคาดหวังไว้ ก็จะไม่ย่อท้อ จะมองหาสิ่งที่เขาทำได้ในสถานการณ์นั้น มีหลายครั้งที่ผมไปแข่งขันประกวดในยุโรป หรือแข่งสมัครงานในอเมริกา สถานการณ์ไม่เป็นใจจริงๆ มีโอกาสแพ้มาก เช่น ต้องเป็นคู่แข่งคนแรกในจำนวน 50 คน ในรอบแรก ในการแข่งขันดนตรี เป็นที่รู้กันว่า ถ้าคุณเป็นคนแรกๆ จะมีสิทธิ์ได้เข้ารอบน้อย เพราะว่าทุกคนจะเล่นหมด กรรมการก็ลืมคุณไปแล้ว อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะผมอยู่ในคณะกรรมการตัดสินดนตรีเองหลายครั้งมาก เมื่อไรที่ผมจับฉลากได้ว่าตนเองจะเป็นคนแรกๆ หัวสมองจะต้องเริ่มทำงานหนักทันทีว่าทำอย่างไรจึงจะทำให้เราโดดเด่นออกมาจากจำนวนผู้แข่งขันเยอะๆ พูดง่ายๆ ทำอย่างไรจะให้กรรมการจำเราได้ เมื่อมันสมองได้พุ่งไปทำงานอย่างนั้นแล้ว ทำให้เราสามารถเอาศักยภาพทั้งหลายมาใช้ได้เต็มที่ ผลก็คือทำให้เราได้เรียนรู้อย่างมากมายถึงศักยภาพที่เราไม่เคยรู้ว่ามีอยู่